ว้าวเขาเราเปิดได้
ทำไมลงตัวเราไม่สุดอ่ะ
พี่ขวางอยู่ ได้ข่าวว่านี่คือแมปใหม่งั้นเหรอ ว่านี่คือแมปใหม่ที่มีชื่อว่า karakin ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับแมปใหม่นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นกับ Nothing for Gaming นะครับ หรือช่อง บี ดับเบิลยู ซี ดี ที่เรารู้จักแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว เป็นไงเราไปลงไหน ลงเมืองเอาเมืองเล็กหน่อยแล้วกัน
เรือมที่เดิม ที่ความพยายามครั้งที่สี่มีคนโดดพร้อมเราเลยนะ แต่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มีคนโดดไวจัง
อันนี้ใช้เทคนิค เจอบ้านที่เราจะลงแล้วใช่ปะใช่ใช่ใช่ซึ่งแบบนี้มีขนาดความกว้างแค่สองคูณสองเท่านั้นนะครับอ่ะเล็กมาก
ว้าว
ไม่และแบบนี้ไม่มีรถไม่มี flare gun ด้วย
สองคูณสองเมตรเหรอ
แล้ว scope ที่มันซูมระยะไกลก็ตัดโดนตัดออกไป
สองคูณสองเมตรเหรอ
กิโลเมตรอ้าวก็สี่กิโลเมตรไงสองคูณสอง
เออ
วัววัวพี่ได้ยินมาด้วยนะว่ากำแพงนี้มันสามารถอดีได้
กำแพงกันที่ท่าน
กำแพงกันแต่ท่านท่านดูอนิเมะมากไปไปแหละ
ไม่ได้ดูเลิกดูแล้ว
และไอ้ดาบพิฆาตอสูรที่พันดูนะตอนนี้คืออะไร
เลิกดูแล้ว เอ็ม ซี เอ็ม ซี
เออ เอ็ม ซี
จะเอาไหมล่ะ
ไม่ไม่ไม่
อยากได้ไหม
ไม่พี่มี จี สามหกเสียงปืนใกล้มาก
What เฮ้ยระเบิดปรมาณู
ฮะขอขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยไหนไหนไหนบ้านบ้านอยู่ไหน
อยู่เนี่ย
เจอโอ้ปืนสกาแล้วเอานี่มันบ้านหลังนึงที่พี่ฟาร์มนี่
ก็ใช่ปรมาณู
ไหนระเบิด
อยู่กับผม
ไหนระเบิดปรมาณู
เดินเข้าไป
นี่มันระเบิดโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์มัดหินนี่นะ
เอ็ม สิบหก ใครเอาบอทิ้งไว้ตรงนี้
สกา
เออเออสกาสกา
แล้วว่าเราไปที่อื่นกันดีกว่า
ตั้งค่าเลยนะเอียงตัว
ทางนี้ทางนี้
โยกซ้ายโยกขวา
ทางนี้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 ไปมาทางนี้มาทางนี้
เก็บยาก่อนไม่มียาตรงนี้ยังไม่มีใครเสียงเสียงอะไรใครยิงอ่ะอ่ะยิงแน่นอนอะไร
Follow me follow me
ฟอลมีฟอลมีอะไร
ตามมา
เดี๋ยวฟาร์มฟาร์มคนละด้านนะฟาร์มคนละด้าน
อู้ เอา เอา เอาระเบิดปรมาณูไหม
ไม่เอา
ระเบิดปรมาณูมัดโนเกียสองสามหนึ่งศูนย์
เฮ้ย
อู เอ็ม สี่
โนเกียไหม
ฮะมีแล้วเหรอนี่เปานี่เปาสองไหม
โนเกีย ระเบิด มี
ที่จะกำแพงที่สามารถทำลายได้แล้ว
แต่ไม่มีอ่ะแต่ไม่ได้เอาให้เพราะว่าต้องใช้มีหมวกสองปะ
อู้มี scope สองด้วยเอาไหมเอาไหม
ไม่อะมีสโคปสาม
แค่สงสัยว่าตั้งแต่สมัยตอนที่เกมมันออกมาใหม่ๆเรายังเรียกว่ากระเป๋าเลเวลหนึ่งกระเป๋าเลเวลสองอยู่เลยแต่พอตัดมาในใน
เฮ้ยอย่าแย่งบ้านดิ
กำแพงที่สามารถทำลายได้
กำแพงเซดปีตปีตะกี้ขี้ไก่ตื้อตื้อลิขสิทธิ์
เออมาดู Attack on
ยกซ้ายยกขวายกซ้าย
ตอนนี้เราว่าเราจะเข้าไปในใจกลางดีกว่าอู้
ยกขวา
Black Zone อยู่ตรงตรงเมือง Black Zone อยู่ตรงนั้น
ยกมือขึ้นส่งหมวกสองมา
กลับมา ที่มีหมวกหนึ่ง
อ่ะนี่หมวกหนึ่ง
ยากวะ เดี๋ยวว่าใหญ่เลย เฮ้ยมีเสียงปืนมีเสียงปืน
เสียเวลา
ใกล้มากใกล้มาก
ด้านด้านหลังมี airdrop
โล่ไม่ต้องเอาหรอกมันเป็นจุดมันเป็นมันเป็นจุดที่มรณะที่
จุดเรียกเท้า
จุดแรกเท้าแล้วกี่ศพแล้วก็ไม่รู้ ที่มี เอ้ยตรงนี้สามารถเปิดได้
มันจะตันอีกนะ
โอ้ของเต็ม งั้นก็ใช้อันหนึ่งเลยแล้วกัน
อะไร
ระวัง
ตาย
แล้วข้างล่างเปิดได้
ทำไมลงมันไม่สุดอ่ะ
พี่ขวางอยู่ เฮ้ยเหมืองใหญ่หรือเปล่า
ฉันจะ หูกระเป๋าสาม ส่งมามีระเบิดนะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงจากไหนอ่ะ
ไม่ได้ยิงแหละตอนแรกยิงอยู่มือมันลั่นอ่ะ
โอ้สโคปเอียง
เฮ้ยโขเป๋าสามหน่อย
เอาเป๋าหนึ่งไม่ไหวดี
ไม่มีมันใช้เป๋าสองอยู่เนี่ยเป๋าสองมันจะเต็มแล้วสโต้
เออจัดการเลย อย่าลืมเลยนะว่าแถวนี้มันจะเป็นการเรียกเท้า
มาดูดิ
แต่ตอนนี้พี่ของอิ่มแล้วพี่อิ่ม
ขอยืมเป๋าสามไปดิ
ไม่
แป๊บเดียว
ขอ
แบบหน้าเย้าให้
หอ บ้านนี้อาจจะมีบ้านหมู่บ้านนี้อาจจะมีหมวกเปล่าสามก็ได้
ฟาร์มคนละบ้าน
เออ sticky bomb drop เยอะจังเลย
เจอ เจอเป๋าสามบอกด้วยนะ
ขยัน drop จังเลยเหมือนเหมือน ขยัน drop จังเลยไอ้ sticky bomb เนี่ย
sticky bomb เจออีกแล้ว
โอ้ขยัน
ได้สามลูกแล้ว
โอ้ขยัน drop เหลือเกินแบบนี้
เฮ้ยจะเข้ามาทำไมแล้วไปไกลๆเลย
เดี๋ยวจะบอกสามดูบอก ถึงกับทำ special effect
อู้กระสุนเขียว
ใช้ special effect อ่อนๆก็พอ
อู้
เก็บ
ของเต็มแล้วเก็บไม่ได้ละ
เอ็มสี่ เอ็ม สี่ drop เยอะเหลือเกิน เหมือนแบบนี้แบบบ้านเล็กๆของ drop อย่างเยอะเลย พอตัดไปที่พอตัดสภาพไปที่ map map อื่น
เต็มเดียวของก็เต็มแหละ
ของไม่เต็มตั้งแต่ของ
กระเป๋ากระเป๋าหาโคตรยากอะ
เออแบบนี้แบบนี้ของอย่างฟูแต่กระเป๋า drop ยังยาก งงเลยฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยบ้าน
เอากระสุนเขียวหน่อยไหมพี่พี่เต็ม
เต็มแล้วเต็มเหมือนกัน
โอ้โห
ใส่ได้แค่นิดเดียวเนี่ย
เราว่าเราไปบ้านหลังอื่นกันเถอะ
เอาดีกลับไปด้วยดีกว่า
เราสามารถเก็บอาวุธระยะประชิดได้มากกว่าหนึ่งอัน งั้นปลายี่สิบอันก็ไม่หมดใช่ไหม
เฮ้ย เปลี่ยนมุมมองด้วย
อุ้ย อุ้ยศัตรูศัตรูมันมา ยิงอะไร ยิงเลย
เห็นเห็นอะไร ขยับได้ อุ้ยนั่นไงบอกแล้ว
ใช่ โอ้ยยิงยิงยิง คนจริง
ตอนนั้นมันเก่งตอนแรกเก่งนะแต่เจอจริง
เห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วมันอยู่ตีนเขามันอยู่ตีนเขา เจอแล้ว โอ๊ย ลงลงล่างลงล่าง
ฝั่งไหนฝั่งไหน โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บโอ้
ปั๊มปั๊มปั๊มยากับปั๊มยาปั๊มยา
ยิงหัว
หนี โอเคเราไม่ไปตีเขาแล้วพี่ไปพี่ไปเลยพี่หนีแหละ หนีเซิร์ฟป่าจระเข้ จะหนีทางหนึ่งมาเจออีกทางหนึ่งอีกแล้วหนี
ไม่มันอยู่ด้านหน้า มันมีหลายฝั่งมันอยู่ด้านหน้าดิโอ้ยมันจะเดินสรุปมันจะเดินไปได้
ตามมาเร็วตามมาเร็วพี่เคลียร์ให้แล้ว
ตายต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ยมีอีก
ข้างข้างเจอแล้ว
ต้นสาเหตุเจอแล้ว
เก็บเพื่อนมันหนึ่ง
หนี
เป็นสอง
หนีแล้ว หนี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 
เย้กระสุนจะได้หายไปแล้ว
เออพี่พาช่วยมันช่วยผ่านกระสุนแต่กระสุน ดี บี เอส พี่ไม่ผ่าน โอ้นี่ไปใช้ตรงนี้
ยิงเล่นดีกว่าจะได้ของ
อย่าผ่านอย่าผ่านอย่าผ่าน
เล็กตีนอยู่
โอ้ยของเต็ม เก็บอะไรไม่ได้เลย
ปั๊มยา
สโคปเอียง
มันจะมีอีกตัวปะ เอียงก่อน ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวา
หนีเร็วเข้าไปใจกลางวงให้ได้ ไม่รู้อ่ะแต่พี่ระเบิดบ้านไงเต็ม sticky wall ไว้หรือว่าเราฟาร์ม อ้าวเป็นไปได้เนาะจำไม่ได้
เราฟาร์มแล้ว
อืมแต่ เหมือนเรายิ่งเหมือนเราไปข้างหน้าแล้วเราเจอไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้
ไปดำด้านดำด้าน แบบดีหรือแบบธรรมดา
ตามมาตามมาตามมา เฮ้ยเฮ้ยพี่เจอหลุมอีกแล้ว ต้องแบบนี้ต้อง
เอ้ย
sticky
อยู่ไหนเนี่ย อ๋อตามไปแล้วเจอกระเป๋าสามอยากเก็บนะ
ลบ เขาเขาเร็วเขาเร็วเขาเร็ว มีคน
Yeah, boy.
เฮ้ยไม่ใช่หลุมตันไม่ใช่หลุมตัน
กระสุนเอียง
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 กระสุนเอียงมาจากไหน
เกิดมาเคยเห็นกระสุนเอียง
เกิดมาพี่เพิ่งเคยเห็นกระสุนเอียง
เฮ้ย ระเบิดเดล่า
มันดรอปเยอะจังเลย พี่เก็บมาสองอันได้ไหมเนี่ยไม่ไม่ไม่ผมผมช่วยเก็บอันไหนอันนึงผมช่วยเก็บอันนึง
ไม่เอาหาหาอยากได้กระเบิดเอ้ยกระเป๋า วู้ สโคปเอียง
พี่ก็ได้สโคปเอียงจาก
มีสโคปเอียงสองอันแล้ว ดี บี เอส โอ้สโคปเอียง
โอ้สโคปเอียง ผมขอแนะนำให้มาจุดนี้นะครับ เดี๋ยวผม mark ตำแหน่งให้
เนี่ย
ตรงนี้มาเลยครับ scope เอียง drop อย่างเยอะ
มันอาจจะ drop ตาม random ไม่เหมือนกัน
มันไม่ได้ random หรอก มันจงใจ มันจงใจ แล้ววกกลับมาที่เดิมปะ
ไม่นะ แต่ก่อนไม่มี ดี บี เอส
ไม่ พี่ทิ้ง ดี บี เอส ไว้
เอ้า
อย่าผ่าน อย่าผ่าน อย่าผ่าน
เลือดติด
ตอนนี้พี่มี พี่มีข้าวหลาม พี่บ้องข้าวหลามตัด มีคนจริงอยู่แถวนี้
เอ้า แฉลงหาย
มีคนจริงอยู่แถวนี้ มีการระเบิดอยู่แถวนี้
เอายากลับไปดีกว่า
อะไรอยู่ตรงนั้น
อุ้ย โอ้เสียกระสุนต่อหน้าต่อตาเลย
ใครปาอะไรใส่พี่ ทำไมพี่เลือดลด
เพื่อนอะ เอาแฉลงตี
เริ่มอยากเป็นกอร์ดอนแลมอยากเป็นกอร์ดอนฟรีแมนเหรอ
ยกซ้ายยกขวา ดูสุด
โอ้
อะไรอะ
โอ้
ทางไหน
จะตายแล้ว
ไม่ช่วยละ
ช่วยหน่อย เร็ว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 มันมันจะกระเดินมา มากระดุย
เดี๋ยวมันก็จะตายเหมือนกัน
ยี่ช่วยก่อน
เดี๋ยวมันก็จะตายเลยเนี่ย
ช่วยก่อน ช่วยก่อน ช่วยก่อน
เอื้อ
อืม สุดยอด อืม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 
ว้าวสู้ต่อไปนะ สู้ต่อไปนะ
สู้ต่อไปนะ
วงกลมให้ท่านผู้ชมรู้ด้วย
เออ
ไอตัวที่มันน็อกอ่ะแล้วก็เก็บไปเอ้าได้คิวสองเฉย
โอ้โห ซึ่งคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
จบแล้วเหรอ
กดแชร์ กด subscribe ด้วยผมด้วยนะครับ
จบแล้วเหรอ
ซึ่งถ้าอยากให้มีอีกก็อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามให้กันเยอะๆด้วยนะครับผม ถ้ากระแสดีเดี๋ยวผมอาจจะมาทำ part สองก็ได้ แค่หวังนะ
ไม่มีปัญญาทำภาคสองหรอก
ทำได้ดิ ถ้าหากว่าพี่ไม่ติดอะไรก่อนนะ